สวัสดีครับ อยู่กับพี่อาร์มนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Plant vs Zombies 2 นั่นเองนะครับเราจะมาลุยกันต่อในภารกิจ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นั่นเอง เอาละมันก็ยังเหลืออีกไกลพอสมควรกว่าจะเจอกับดร zomboss นะครับ เราก็จะค่อยๆเล่นกันไปแล้วกันนะ เนื้อเรื่องชายหาดคลื่นยักษ์ภารกิจที่ หก นะครับผมเอาชีวิตรอดจากการบุกของซอมบี้ด้วยผักที่เราเลือกมาให้คุณแล้วเป็นอย่างดี สารพัดผีของเราครับ มีผีดำน้ำมาด้วยครับ เขาเลือกผักมาให้เรา ห้า อย่าง เราต้องเลือกต่ออีก สอง อย่างนะครับอ่าไหนดูซิมีผักอะไรแปลกประหลาดบ้าง มีเห็ดเมานะครับผม แล้วก็ Nightshade แล้วก็ Explode O Y นะครับ อยากใช้ Explode O Y อ่ะ Explode O Y เป็นระเบิดชนิดแสวงเครื่อง และจะระเบิดอย่างรุนแรงเมื่อถูกกินนะครับผม จัดครับ เรียบร้อย Explode O Y ทีนี้เราก็เลือกผักมาอีกหนึ่งชนิดครับ พี่อาร์มขอเลือกเป็น เฮ้ย ไม่ได้เล่นมานาน Time Warp ครับ Time Warp อยู่ไหนครับ Time Warp ไม่ได้ถูกอนุญาตให้ใช้ในภารกิจนี้ โอเคขอบคุณมาก ขอบคุณจริง ๆ ครับ เอานี่มาก็ได้ครับสเตเลียครับ นึกอะไรไม่ออก จัดสเตเลีย เอาละอันดับแรกก็ต้องวางทานตะวันลงไปก่อนคำถามคือแล้วทำไมเราไม่เอาพวกผักต้มผักตบมาครับผม เอาเขากินเราแล้วว่ะอันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันคลื่นลงต่ำครับผมคราวนี้ ก็วางไปวานัดวางลงไปก่อนครับ ผีนักประดาน้ำเราก็ดึงเขาลงไปครับผม ข้างล่างมาเป็นผีเซ็กซี่ครับผีบินนี่ ตรงนี้เดี๋ยววางฆ่าผีเด็กกันไปก่อน Little Mermaid ครับนางเงือกน้อยครับผม มันก็มากันเยอะนะเนี่ย ถ้าพูดถึงเนี่ย พี่เข้ามากันเยอะเหลือเกิน ถ้าทำไมเรามีสตาเลียเราไม่วางสตาเลียบ้างครับ แล้ว Explode O Y เราเมื่อไหร่จะใช้ครับผม เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนครับแป๊บหนึ่งนี่แหละจะใช้ละจะใช้ละ Explode O Y บึ้มโอเคแบบนี้ เมื่อไหร่ที่โดนกินจะทำการระเบิดอย่างรุนแรงแล้วก็ knock back นะครับ knock back ซอมบี้กลับไปนั่นเอง ลองอีกทีดิ Explode O Y บึ้มเข้าไปแบบนี้ อ๋อระเบิดได้ครั้งเดียวแล้วก็จะมี cooldown นานพอสมควรแบบนี้เหรอ อ่าโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืมมันมี cooldown นะครับ ระเบิดสองครั้งโอเค เคลียร์ ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นผักที่น่าใช้น่าใช้แบบนี้ครับ แต่การระเบิดของเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู damage เดี๋ยวดู damage นะ ว่ามันจะระเบิดแรงแค่ไหนนะครับปึ๊บบึ้มโอเค ก็บึ้มหายอยู่ ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ แต่ตอนนี้นางเงือกน้อยอยู่ดีมันโผล่มา อืม slow ไปก่อนครับ Explode O Y บึ้มเข้าไปนั่นแหละ หน้าหงาย โอ้ยเงือกน้อย เงือกน้อยมันก็กินเราจังเออเราน่าจะ Explode O Y ระเบิดได้นะบึ้บหายโอเค อยากรู้ว่าถ้าเกิดใส่ปุ๋ย โอ้โห ติดอาวุธอย่างรุนแรงครับผม แต่ข้อเสียของ Explode O Y ก็คือเออเขาก็จะมันจะมีไอ้นี่นะ มันจะมี cooldown ของมันเนาะ จะเป็นข้อเสียได้ไหม จริง ๆ มันก็ไม่ถือเป็นข้อเสียใช่ไหม มันเป็นข้อจำกัดนะครับ อย่าเพิ่งมา โอ้โหบอกว่าค่อยๆมา มันก็ไม่ค่อยมากันเลยครับมันมากันเยอะครับไอ้ผีนักประดาน้ำนี่มันช่างอึดเหลือเกิน พี่เขาอึดนะครับเลือดเขาเยอะ ข้างบนนี่มีปัญหามากเลยนะ วางสตาเลียไปก่อน slow เอ็กโพโดไวระเบิดทิ้งไปก่อนหนึ่งที โอ้ระเบิดกันตุ้มตามบุมบามบัมบึ้มบ้ากันครับผมบึ้มบัมบึ้มบัมกันเลยทีเดียว อ่ะปุ๋ยจบๆไปแล้วกันเออระเบิดกันไปชนะแล้วมั้งเนี่ยหมดละโอเค เอ็กโพโดไวเฮ้ยเดี๋ยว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  <laughs> เหลือตัวหนึ่ง <laughs> ผีดำน้ำผีนักประดาน้ำโอเค แล้วเราก็ได้สาหร่ายมาถาเป็นถาวรแล้วนะของเราแล้วนะครับ จะเลือกใช้หรือไม่เลือกใช้ก็ได้ต่อจากนี้ คราวนี้ก็เป็นภารกิจที่เจ็ดแล้วนะครับผมเขาให้เราเลือกผักได้ตามใจชอบทานตะวันไดโนเสาร์มันอยู่กันในน้ำเราก็จัดไอ้นี่ไปครับผักสายฟ้า ระเบิดเชอรี่ใช้ในยามคับขัน วอลนัทธรรมดาเคลครับผมเอาเคลมาใช้ อันติลิงโอเคเราใช้อันติลิงบ้างเราไม่ได้ใช้มานานแล้วนะครับแล้วก็ใบบัวประมาณนี้ โอเคน่าจะไหวมั้งลองดูครับทานตะวันไดโนเสาร์ลงไปก่อน มาแล้วข้างล่างหนึ่งตัวครับเดี๋ยวผักสายฟ้านะครับ แต่วางอันติลิงไปก่อนผักสายฟ้าวางลงไปเฮ้ยนี่ลืมใส่ใบบัวโอเคตรงนี้ก็ระเบิดทิ้งไปซะ ไอ้สองตัวนั้น ผีนักประดาน้ำครับคลืบคลานเข้ามา มันจะมากินหัวเรา ระเบิดทิ้งไปซะ เออจะได้ไม่ต้องอะไรกับมันมากมาย วางอันติลิง แล้วเดี๋ยวใส่ปุ๋ยดึงหัวไปก่อนไอ้นู่นน่ะไอ้ผีหัวถังนั่นน่ะเอออย่าให้มันเข้ามาได้มันอันตรายมากวางอันติลิงเสร็จปุ๊บเอาปุ๋ยวาง ลิงอันติสองตัวโอเค ไอ้ตรงนี้ระเบิดทิ้งไปเลยดีไหมเนี่ยระเบิดทิ้งไปเลย อุ้ยโอ้โหระเบิดได้แค่ตัวเดียว เอาแล้วปัญหาเกิดแล้วครับตอนนี้วอลนัทวางลงไปก่อนเคลวาง ใบบัวเริ่มวาง ต้องสร้างอีกแถวหนึ่งแล้วครับช็อตได้ช็อตไปก่อนแล้วค่อยวางใบบัวเออแบบนี้ก็ได้ อ๋อมันวางพืชก่อนแล้วค่อยวางใบบัวได้นะครับ เออก็ดีจะได้ช่วยๆกันทำ damage นิดนึงนะแล้วก็ตรงนี้ระเบิดทิ้งไปเลย ข้างบน kelp วางโอเค อ้าว anti-link มันเวลาโดนน้ำท่วม anti-link ก็เอฟเฟกต์ก็หายไปนี่หว่า เอาแล้วไหนลองก่อน เออมันไม่ลิงก์จริงๆด้วยครับ โอ้โหมากันเยอะแยะครับแต่ผักสายฟ้าของเราก็ ทำหน้าที่ได้ดีนะเออเนี่ยมันก็ช็อตของมันไปเรื่อยนะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่ดีไม่คาดฝันอะไรเกิดขึ้นเราก็สามารถที่จะใช้เคลดึงลงไปได้ หรือไม่ก็ยังระเบิดได้นะครับก็ถือว่า ก็เลือกผักมาโอเคอยู่นะใช้ได้ขอแค่วางวอลนัทดีๆเถอะ เออนั่นแหละไอ้ผีนักประดาน้ำเนี่ยเราไม่สามารถโจมตีมันได้ตอนที่มันมุดน้ำอยู่ใช่ไหม มันจะมีจังหวะมุดน้ำของมันนะครับตอนนี้เหมือนกับว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ทานตะวันไดโนเสาร์แล้วนะเราก็ค่อยๆโละเขาออกดีกว่าครับเพราะว่า wave ต่อไปมันมากันแบบโหดๆเถื่อนๆระเบิดทิ้งไปเลยจบๆหายไปนั่นแหละผีประดาน้ำมันโดนไฟช็อตไหมไม่โดนนะเนี่ย ตอนยืนมันถึงจะโดนเออ เออเออตอนยืนถึงจะโดนครับ มันช็อตเขาคาน้ำไม่ได้มันหลบทุกการโจมตีเลยทีเดียว ภารกิจที่แปดคราวนี้เราได้เล่นเป็นโบลิ่งเหรอโอ้ตอนนี้ที่ที่พี่อาร์มอยู่นี่ฝนตกแล้วนะครับ ถ้าเกิดเสียงฝนเข้าไมค์เนี่ยพี่อาร์มขออภัยเพราะพี่อาร์มไม่เปิดโหมดตัดเสียงรอบข้างนะ ไอ้โหมดตัดเสียงรอบข้างมันก็ดีแหละแต่ว่าบางทีมันทำให้เราเวลาตัดต่อคลิปเนี่ยมันจะได้คุณภาพเสียงที่แบบมันอู้อี้อะครับมันตัดต่อลำบากเนาะ อันนี้มันคือโบลิ่งนี่มีกี่แบบเนี่ยมีกันอยู่ สามสี่ แบบสายฟ้าคืออะไร โอ้สายฟ้าคือระเบิดครับ โบลิ่งเหลือง โบลิ่งน้ำเงิน โบลิ่งเขียวครับแต่โบลิ่งสายฟ้านี่ไว้ใจได้ โดนใครคือมีระเบิด เนี่ยเนี่ยเนี่ยจังหวะแบบนี้ควรเราโบลิ่งสายฟ้าด่วนๆเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย โบลิ่งเหลืองไอ้ผีนางเงือกผีเงือกน้อย Little Mermaid เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ พี่เขาเข้ามาใกล้เกินไปแล้วครับมันโดนเป็น area ไหมเนี่ยไม่ area ว่ะไอ้ผีหัวถังเนี่ยต้องระเบิดเออเพราะว่ามันจบสุด ส่วนผีธรรมดาพวกนี้ก็เอาโบลิ่งโยนโยนไป สองทีก็น่าจะตายมั้งครับบึ้มหายเราต้องรวบรวมสายฟ้าเยอะๆสินะผีตัวไหนเข้ามาใกล้เราก็ใช้มันใช้โบลิ่งธรรมดาโจมตีก่อนอย่างนี้เหรอ อะไรประมาณนี้เหรอครับโอ้โห คลื่นมาอีกแล้วทีนี้ก็ระเบิดแบบนี้ ถ้าไปโดนผีหัวถัง มันก็จะไม่ระเบิดทันทีอย่างนี้เหรอเพราะจริงๆก็เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย เพราะเราไม่รู้ว่าโบลิ่งมันจะกระเด็นไปทางไหนนะครับซ้ายหรือขวานะครับ เสียรถตัดหญ้าแน่เลยมีมีแววมีแววจะเสียรถตัดหญ้านะเนี่ย เสียข้างบนแน่ครับไม่เสียครับยังไม่เสียครับยังเหนียวอยู่ครับ ยังเหนียวอยู่ครับผมดวงดี โอ้โหราชาทะเลลึก <laughs> พี่ก็มาด้วยเหรอครับ บึ้มไปก่อนไม่ได้โดนราชาทะเลลึกเลยครับผม ไม่รู้จะฆ่าตัวไหนก่อนเลยอะสำคัญทั้งนั้นเฮ้ยราชาทะเลลึกอย่าเพิ่งมาดิ โอ้โหเสียเสียรถตัดหญ้าไปเลย อะไรกันนักกันหนาครับเนี่ยตรงนี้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  อืมก็ระเบิดก็ระเบิดดีอยู่นะ ถ้าเกิดจังหวะมันได้อะมันจะมันจะแบบโบบามากนะครับ แต่จังหวะเราไม่ค่อยดีไง จริงๆมันต้องวางใส่ด้านข้างเนาะ เพื่อที่จะให้มันบังคับให้กระเด็นเข้ามาตรงเลนกลางเนาะเออเราก็ไม่ได้สังเกตนะครับ เสียไปเลยหนึ่งเครื่องตัดหญ้า ภารกิจที่เก้าครับผม เอาชีวิตรอดโดยห้ามให้ผักของเดฟตาย อย่าให้เขาเข้าไปในเขตผักเดฟได้ เราต้องการวอลนัทที่แข็งแกร่งครับ double ทานตะวัน ทอลนัท ใบบัว เคล เฮ้ย เอาเป็นผักตบมา พร้อมกับวอลนัทไอ้นี่เลย ทอลนัทเลย เออ แบบนี้ไปเลย แล้วก็ระเบิดเชอร์รี่ แล้วก็เลเซอร์ แบบนี้จะไหวไหมเนี่ย ไม่มีตัวโจมตีเลยครับ ไม่ไหวแน่ เลเซอร์ไม่น่าไหว เอาตัวโจมตีมาหน่อย มังกรแล้วกัน โอเคครับผมมาละ มาทั้งบนและล่างครับ ดึงไปก่อน อย่าเพิ่งมาครับ เรายังไม่พร้อม ทอนัดวาง ส่วนไอ้ไอ้ข้างล่างนี้ ดึงมันลงไปก่อนครับ อย่าให้มันเข้ามาได้ เดี๋ยวเราจะระเบิดเขา รอผักตบข้างบนเราตายนะครับ ไม่ตายวะไม่ตายก็เสริมกำลังผักเลยครับ ย่ำมาครับ เราจะใช้เคลดึงครับ วางมังกรเลยแล้วกัน อ้าว เลนสี่ครับผมไปซะแล้วครับ ทอนัท อย่าเพิ่งไปสิ อย่าเพิ่งไป คราวนี้แตกแน่ ผักตบเราโอเคแตกครับ ก็เปลี่ยนเป็นทอนัทซะ ด้วนหมดแล้วผักตบเรา ทีนี้เดี๋ยววางทอนัทครับ ผักตบเลนสี่ น่าจะพังแหละ ทันไม่ทันก็ไม่ช่วยแล้วครับ โอ้ ต้องเอาทอนัทวางข้างบนมา เออช่วยไม่ทันจริงๆด้วย ระเบิดทิ้งไปเลยแล้วกันไอ้สองตัวนั้นนะครับ ระเบิดทิ้ง ทอนัทเราเป็นทอนัทแบบเข้มนะ เขามาดมาดเขาเข้มครับ เติมหนวดมีนงมีหนวดนะ ไม่ธรรมดานะครับ เงือกน้อยหอยสังของเรา ตอนนี้เคลใช้ไม่ได้ อะไรก็ใช้ไม่ได้ รอระเบิดเชอรี่ครับ ระเบิดเชอรี่ ระเบิดตรงนี้ไปก่อน ตรงนี้ตบกลับไป เออ ตบกลับไปนั่นแหละ มังกร เป่ามัน หายไปสามเลน นั่นแหละครับ ต้องวางมังกรเลนที่สองแล้วครับ แถวสองต้องมา นั่นแหละ รอใบบงใบบัว มังกรวาง เออ นั่นแหละครับ จบละ ชนะละ เชื่อมั่นว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่มีเอลวีกันเต้นะ เฮ้ย โอ้โห ไอ้ ไอ้ ไอ้นักประดาน้ำ มันต้องวางอะไรกันให้นักประดาน้ำมัน มันติดนะครับ พอนักประดาน้ำมันติด ติดเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะต้องลุกขึ้นมากิน กินผักเรานั่นเอง ซึ่งเราก็จะยัดหน้าเขาด้วย ด้วยไฟของมังกรตอนนั้น คราวนี้เขาก็จะมากันอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งเราจะระเบิดเขาไปสามเลนครับ เออ ระเบิดทิ้งไปก่อน ไม่มีปัญหาละ มังกรอย่างเยอะ เราตั้งรับอย่างแน่นครับ รับให้แน่นแล้วค่อยลุกกลับประมาณนั้นประมาณนี้ เป่าไป เป่าไป หายหมด โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็ภารกิจที่สิบแล้วนะครับผม ก็เขาไม่ให้เราเลือกผักด้วยตัวเองครับ เขาเลือกมาให้เราแล้วเป็นอย่างดี มีโบลิ่งมาด้วยครับ จัดดีโบลิ่ง อ้าว แล้วทำไมเราวางไว้เลนเดียวกันล่ะครับผม วางผิด เราวางอะไรได้วางกันไปก่อนแล้วกันนะครับ มันจะสุ่มกระเด้งใช่ไหม ไม่กระเด้งซ้ายก็กระเด้งขวานะครับ จัดไปดิ อันตีครับผม อ๋อ ออกเป็นสายฟ้า บุ้มบั้มกันไป นั่นแหละเยี่ยม อู้ข้างบนครับ ผีหัวถังครับ เดี๋ยวฆ่าเขาทิ้งไปสักตัวหนึ่งก่อน ด้วยเคลครับ แล้วไปฆ่าผีหัวกรวยด้วยนะ ประเด็นคือผีหัวกรวยมัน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 ไม่ได้ได้อึดเท่าผีหัวถังไง ใช้นี่ยิงไปก่อน ความแรงมันไม่ มันไม่สะใจเหมือนใช้อันติโบลิ่งครับ เอ้า แล้วปุ๋ยเราหมดแล้วนี่ว่า โอ้โห ข้างบนจะไหวไหมน่ะ เคลวาง โอเค โบลิ่งระเบิดดิ โอเคครับผม เออ นั่นแหละ ก็ถือว่าดีอยู่ ข้างบนต้องปล่อยแตกแล้วล่ะ เออ ช่างมัน เลนเดียว เดี๋ยวเราค่อยไปป้องกันได้ แล้วเคี้ยวอะไรเราไปวางอยู่ตรงนั้นแล้ว <laughs> แล้วมันจะกินผีเมื่อไหร่เรา เออ ไม่เป็นไรช่างมัน ตอนนี้นี่ช่างมันอย่างเดียวแล้วครับ เพราะเราคงกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว จริงๆมันต้องวางอันติให้ให้ดีอ่ะ เออ ใช่ ภารกิจนี้คือภารกิจที่เราจะต้องตัดสินใจวางอันติใส่โบลิ่งให้ดีครับ อย่างอะไรแบบเนี้ย เนี่ย บึ้มหายอะไรแบบเนี้ย เนี่ยถ้าเราตัดสินใจวางอันติใส่โบลิ่งได้ดีนะ ทุกอย่างจะไม่มีปัญหาเลยครับ ทุกอย่างจะเคลียร์มาก แล้วแบบเราจะชนะกันแบบง่ายมากเนี่ยเห็นปะ เออ เราไปตอนแรกเราเล่นไม่ดีไง เรามัวแต่ไปทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอาอันติไปใส่ผักหนึ่งไง ไม่ไม่ดีเลย อ๋อ นี่ไงเล่นภารกิจที่สิบเอ็ดเสร็จนะครับ เราก็จะได้โบลิ่งถาวรมา สนุกแล้วทีเนี้ย โบลิ่งนี่เล่นได้หลากหลาย ถ้าใช้ดีๆจะโหดมากนะครับเฮ้ยครับผมประมาณนั้นประมาณนี้สำหรับวันนี้พี่อาร์มCatZGamer และเกม Plants vs Zombies สอง ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม